อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8 bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปดูรีวิวนะคะในส่วนของคุกกี้น้ำตาลหิมะกันเนาะก็จะรีวิวหลายครั้งแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยได้ถูก buff นะคะ พร้อมกับตัวของราชินีน้ำแข็งตอนที่ซอเบนะคะ เข้ามาพอดีเนาะแต่ว่านะคะน้องเนี่ยเงียบกริบเลยใช่ไหมทุกคนเพราะว่าแบบไม่ค่อยมีใครใช้งานสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเนาะว่าน้องมี buff อะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เกี่ยวกับ skill ที่มันมีเกล็ดน้ำค้างเนาะมันก็จะมี buff ของน้องที่ถูก buff เพิ่มขึ้นมานะคะ แต่คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นะเพราะว่าน้องเนี่ยหนึ่งค่ะ skill cooldown 20 วินาที ซึ่งค่อนข้างนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็เงื่อนไขเนาะอาจจะต้องใช้กับทีม summon นะคะถึงจะเห็นประสิทธิภาพน้องที่สุดเนาะ skill ของน้องนะคะก็จะ summon นะคะในส่วนของ Snow King ออกมานะคะ เรียกพายุหิมะออกมาเนาะแล้วก็พ่นพายุหิมะออกไปนะคะความเสียหายในบริเวณนั้นนะคะเรียก Snow King มาค่ะ 17.8%นะคะของพลังโจมตีที่ใช้ skill มีพลังป้องกันพลังชีวิต ลดความเร็วโจมตีของอีกฝั่งหนึ่งนะคะถึง 25%เลยทีเดียวนะของระยะการโจมตีของพายุค่ะ ตัวของน้องนะคะในขณะที่น้องเนี่ยใช้ skill นะคะจะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์การรบกวน skill นะคะมากยิ่งขึ้นเนาะก็ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อให้น้องโดนแช่แข็งนะคะ ก็จะ เหมือนจะหายเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะเอฟเฟกต์ต่อการรบกวนบางชนิดเนาะแล้วก็เกล็ดน้ำค้างนะคะ เพิ่มความเสียหายจากการแช่น้ำแข็งที่ได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้น 50%นะคะ เนี่ยค่ะความเสียหายแช่แข็งสูงสุด 350%นะคะ และความเร็วโจมตีของเป้าหมายลดลงอีก 10%เป็นเวลา 15 วินาทีด้วยอัตรา 13.4%ตรงนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตรงเกล็ดน้ำค้างเนี่ยจะเพิ่มเข้ามาเนาะตอนที่แบบน้องซอเบพอดีนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้น้องนะคะถูกปรับเพิ่มขึ้น แต่อาจจะยังไม่มากพอนะคะ อาจจะต้องรอ candy พิเศษหรือเปล่านะคะ เพราะว่า cool time เนี่ยนานจริงๆนะทุกคน 20 วินาทีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลอง test นะคะ arena กันดีกว่านะ เพราะว่าถ้าลงด่านเนี่ยมัน cooldown นานขนาดนี้ไม่คุ้มแน่นอนนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราไป test ใน arena กับทีม summon กันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เนี่ยจะ test นะคะน้องกับตัวของซอเบเลยนะคะ แล้วก็มีน้องแกะนะคะ มีสมุนไพรนะคะ คอยล้าง buff ที่โดนอีกฝั่งหนึ่งมาให้นะคะ สมบัติใช้เป็นสมบัติ summon ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาลอง test กันดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ buff ค่อนข้างหายเร็วนิดหนึ่งนะคะ ตรงเขตน้ำค้าง อันนี้เอาซอเบหน้าสุดเลยนะคะ อาจจะยังไม่เป็น summon จ๋าขนาดนั้นนะทุกคนนะคะ แต่ว่าลองดูเนาะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า skill ของน้องเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ที่ใช้นะคะเป็นลดความเสียหายล้วนเพราะว่า1ค่ะ น้องเป็นสายเวทมนต์น้องจะตุยค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ถ้าเกิดใช้เป็นโจมตีล้วนเนี่ยแถมยังไม่มีตัว buff ช่วยนะคะ จากตัวของฟินนอนเซียเนาะมันก็จะทำให้น้องตายง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่านะคะว่า damage ของน้องเนี่ยเท่าไหร่นะคะ อันนี้เนาะก็ตัวของน้องนะคะเป็นดาวลุง2ดาวนะคะที่ปั้นมานะคะ ก็คือเท่าตัวที่มีมาเลยเนาะทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือ damage นะคะ damage มากสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของซอเบอยู่นะคะแล้วก็ ลดหลั่นกันลงมาเลยนะคะ ก็จะมีน้องSnow King ของเรานะคะ หรือน้ำตาหิมะของเราเนาะที่เรียก Snow King ออกมานะคะ damage 1.5M นะคะแล้วก็พายฟักทอง 1M กว่าๆนะคะ น้องแกะของเราก็ 1M กว่าๆเช่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะอาจจะต้องแบบท็อปปิ้งค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วก็ ความรู้สึกตอนนี้นะคะทีม summon อาจจะใช้ได้แค่บางทีมเท่านั้นหรืออาจจะต้องมีในส่วนของครานช็อกโกชิพนะคะ เราอาจจะยังไม่ได้ใช้ตัวน้ำตาลหิมะเนาะทุกคนนะอาจจะใช้เป็นตัวอื่นอาจจะคุ้มกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลอง test กับทีมอื่นๆเพิ่มเติมเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเอาไปลองปุ๊บนะคะ ทีม summon ไม่ได้ชนะแบบง่ายดายเลยทุกคนนะคะ แบบทุลักทุเลมากๆเลย แล้วก็คิดว่าการใช้นะคะซอเบกับราชินีน้ำแข็งอะไรเงี้ยอาจจะ work กว่าด้วยซ้ำนะคะ จากที่เซฟเล่นมาเนาะหรืออาจจะเป็นเพราะท็อปปิ้งด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ทีม summon สำหรับเซฟยังไม่ค่อยใช้สักเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็คือเอามา test ให้ทุกคนได้ดู damage ของน้ำตาลหิมะมากกว่านะคะ อันนี้เห็นไหมคะโดนแช่แข็งปุ๊บนะคะ จะไม่ค่อยโดน damage มากขนาดนั้นเนาะ นะคะ จากที่อ่าน skill คิดว่าตัวน้ำตาลหิมะเนี่ยมันจะโดนเขาเรียกไงเหมือนโดนเกล็ดหิมะกันเองเกล็ดน้ำค้างกันเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยโดนแรงสักเท่าไหร่นะคะ โอ้โห แกะเซฟปิวปืดเลยนะทุกคน นี่เห็นไหมคะ พอตัวฮิวมันเริ่มหายไปหนึ่งตัวหรือ summon หายไปตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มยากแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเราเจาะแท้งตัวหน้าค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใช้ทีม summon จริงๆ อาจจะต้องมีน้องฉลามเชอร์เบตนะคะ มาช่วยปาดตัวหน้าเพื่อที่จะทำ damage ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อาจจะไม่ใช่ทีมนี้ที่เซฟสาธิตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อันนี้คืออยากเอามาให้เห็นตัวของน้องน้ำตาลหิมะเป็นหลักนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ลอง test กับทีมอื่นที่ไม่ใช่ summon แล้วนะคะ ตัวของน้องก็อาจจะยัง damage ไม่สุดขนาดนั้นนะทุกคนนะคะ ก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ต่อให้ถูก buff ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ น้องก็ยังไม่ค่อยถูกใช้งานสักเท่าไหร่ อนาคตไม่แน่ค่ะ อาจจะมี candy วิเศษมานะคะ เหมือนคุกกี้ชะเอมก็เป็นได้ค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูศึกกระชับมิตรในครั้งนี้เนาะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งมีฉลามเชอร์เบตนะคะ และมีคันช็อกโกชิพด้วย จะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่เราเจาะเขาไม่ค่อยเข้าเนาะในส่วนของสไตล์ของทีม summon เนี่ยคือก็เพราะว่า ระยะ skill นะคะ ถ้าดูของ Snow King อ่ะมันจะไม่ค่อยถึงตัวของ แบ็คเพิร์ลสักเท่าไหร่นะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเดี๋ยวนี้เนี่ย damage ของการทำลายอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะแบบตูมตาม เช่น ตัวของกัปตันคาเวียเนาะที่มาแบบ skill ตุ้มทีเดียวนะคะ หรือแบบซอเบเนาะแบ็คเพิร์ลหรือฉลามเชอร์เบตที่จะปาดตัวหน้าให้ตัวแบบตัวหลังทำ damage สลับตัวแทงเนาะประมาณนี้ที่จะปาดตัวหน้าไปแล้วก็ใช้ทีม summon เพิ่มเติมนะคะเนี่ยพอเราไม่มีตัวที่คอยปาดให้เนาะส่วนใหญ่ skill จะเป็น skill แบบทำ damage เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้จบในภายใน one hit kill อะไรประมาณนี้นะคะมันเลยทำให้ทีมนี้มันไหลไปเรื่อยๆแล้วอาจจะแบบไม่แรงขนาดนั้นเนาะแต่ถ้ามีฉลามเชอร์เบตมาช่วยอาจจะดีขึ้นนะคะทุกคนแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ตัวของน้องน้ำตาลหิมะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ หรืออีกเหตุผลใหญ่ๆเลย ด้วยความที่ damage มันค่อยๆทำ damage ไปเรื่อยๆนะคะทำให้น้องน้ำตาลหิมะของเราเนี่ยไม่ได้หยิบเข้ามาใช้งานสักเท่าไหร่นะคะทุกคน แล้วก็อาจจะรอลุ้นนะคะว่าจะมี candy พิเศษเข้ามาหรือเปล่าเนาะในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะคะ ใน buff กันแล้วเนี่ยนะคะ อาจจะเข้ามาหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่ประโยคสงสัยเฉยๆนะคะทุกคน เอาละค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันเนาะว่าปีหน้านะคะจะมีแนวทางหรือแนวโน้มนะคะ ของเกมเนี่ยไปในแนวไหนนะคะ หรือจะเปิดสาธารณรัฐอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือนะคะ จะมีรัฐใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาหรือไม่นะคะ ตัวของปู่เพียวของเราเนี่ยจะมีนะคะในส่วนของ candy พิเศษหรือเปล่าเนาะเพราะว่าถูกทิ้งร้างหรือปล่อยแห้งปล่อยจางไปค่อนข้างนานแล้วนะคะสำหรับปู่เพียวเวลาของเราและป้าโฮลี่เบอรี่นะคะของเรานั่นเอง เอาละค่ะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็อันนี้จะเป็นรีวิวเล็กๆน้อยๆนะคะจะถามถึง arena ก็จะแบบที่เห็นเลยเนาะทุกคน แต่ถ้าถามถึงลงด่านหรือตีบอสกิลตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเฉิดฉายสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องรออีกสักหน่อยหนึ่งเนาะหรืออาจจะมี trick ไหนที่นำมาผสมแล้วเนี่ยทำให้น้องแบบดูโดดยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าสำหรับการลงด่านณตอนนี้เลยนะ ยังให้คะแนนค่อนข้างน้อยนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าจากที่เซฟดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างใช้ยาก1 cooldown ช้า 2 damage มันค่อนข้างเรื่อยๆนะคะ มันแบบใช้ซอเบมันแบบ damage มันโอเคกว่าด้วยซ้ำ damage มันพอๆกันเลยนะคะ ไม่ต้องปั้นดาวเยอะอีกด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้คู่กับสมบัติ summon อีกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย